สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสาร อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อสร้างกำลังใจ สร้างพลังบวกก็พอ อะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะ เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่พระพิฆเนศ5ไม้เท้า 7ถ้วยนะคะ King of Swords แล้วก็ Happy Scholar เป็นไพ่ใบพิเศษ 4เหรียญ Empress 10เหรียญนะคะ Page of Wands แล้วก็ใบสุดท้าย Chariot ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะในสิ่งที่ปรารถนาเริ่มต้นด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ ความสำเร็จนะที่มันจะกำลังบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะทำอะไรก็ดูดีดูจะสมหวังในทุกๆเรื่อง แต่ว่านะสิ่งที่คุณได้รับความสำเร็จที่เกิดขึ้น มันก็ล้วนแล้วมาจากการลงมือทำมาจากความขยันความเพียรพยายามของคุณนั่นเอง ไม่ได้แบบว่าอยู่ๆมันจะเกิดขึ้นได้นะคะนะก็มาจากการลงมือทำมาจากความคิดหรือไอเดียนะความสร้างสรรค์ของคุณนั่นแหละ ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็สิ่งดีๆมากมาย แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางนะคะ ใครที่ช่วงนี้นะเดินทางบ่อยๆ เดินทางใกล้ไกลไปทำงาน ไปเรียนหรือไปท่องเที่ยวต่างๆนะก็ถือว่าดีมากๆนะการเดินทางจะนำมาซึ่งความโชคดี ความสำเร็จ คุณอาจจะเดินทางไปเพื่อเคลียร์ปัญหานะเพื่อไปเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์นะเรื่องของเงินเงินทองทองหรือไปติดต่อเจรจาค้าขายก็ได้ อาจจะเอาสินค้าของเราไปเสนอให้กับลูกค้านะก็จะได้รับความสนใจนำมาซึ่งเงินทองนำมาซึ่ง ความสำเร็จแล้วก็ลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะการเดินทางที่มันจะนำพาความสำเร็จมากมายมาสู่ตัวคุณ เป็นช่วงที่คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความสามารถด้วยศักยภาพ ที่มันจะเหมือนดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆ หรือโอกาสดีๆมากมายที่จะถูกหยิบยื่นนะเข้ามาหาเราโอกาสดีๆมันคือความโชคดีใหญ่นะคะที่คุณจะได้รับเพียงแต่ว่านะเมื่อเราได้รับโอกาสดีๆนั้นแล้วจงมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นให้เต็มที่นะถ้าเราทำเต็มที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็สิ่งนั้นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศี เมถุนนะคะ บางครั้งบางคราวเราอยู่ในสังคมที่หลากหลายนะสังคมการทำงานที่มันต้องมีการช่วยเหลือนะซึ่งกันและกันหรือการแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามนะคะนะบางทีเราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะจะให้ทุกคนคิดเหมือนกับคุณคงจะไม่ได้นะคะ ก็น้อมรับคำติชมนะน้อมรับในทุกๆความคิดเห็นนำมาปรับใช้นะกับตัวเราให้มันดีก็ได้นะคะ บางทีความคิดเห็นของคนอื่นนะมันก็จะเป็นสิ่งดีๆที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับตัวเราให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะรับฟังให้มากขึ้นมันก็จะทำให้เหมือนเราได้สิ่งดีๆได้รู้อะไรใหม่ๆได้เพิ่มทักษะใหม่ๆให้กับตัวคุณก็ได้นะคะหรือปัญหานะที่เราไม่สามารถเคลียร์ได้คนอื่นสามารถช่วยคุณก็ได้นะคะก็อยู่ในสังคมนะแม้เราอาจจะเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถแต่ว่างานบางงานอ่ะมันก็ต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะคะการทำงานด้วยความสามัคคีนั่นแหละที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณแล้วก็องค์กรที่คุณทำงานอยู่นะคะเป็นช่วงที่คุณจะได้บุกเบิกเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะบางท่านอาจจะกำลัง ทำงานที่ใหม่เรียนรู้ในหน้าที่ใหม่ๆก็ได้มันเป็นความท้าทายที่คุณอยากจะเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นนะคะความท้าทายที่มันอาจจะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพให้กับตัวคุณมากขึ้นดังนั้นนะอย่าไปกลัวอะไรที่มันใหม่ๆแม้คุณอาจจะไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนถ้าคุณเปิดใจที่จะทำรับรองเลยว่าคุณอาจจะชอบสิ่งนั้นนะแล้วก็ทำมันออกมาได้ดีเกินคาดเกินความคาดหมายก็ได้หรือคุณอาจจะมีความคิดมีเป้าหมายนะหรือมีความฝันอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้รีบลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะนะอย่าคิดนานอย่าลังเลอย่ามีข้ออ้างนะบางคนนี่มีข้ออ้างเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะช่างจะสรรหามาทั้งนั้นเลยนะบางคนรอให้มีเงินก่อนรอให้เก่งก่อนหรือรอให้มีเวลาก่อนนะคะก็หลากหลายข้ออ้างเราไม่จำเป็นว่า ต้องรอให้พร้อมก่อนก็ได้นะความพร้อมมันไม่มีอยู่จริงเราค่อยๆทำจากสิ่งเล็กๆนะคะค่อยๆเริ่มต้นไปทีละเล็กทีละน้อยก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณต้องหนักแน่นนะกับสิ่งที่ทำกล้าคิดนะกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้นก็จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะถ้ามีความขยันมีความเพียรพยายามมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะบางท่านอาจจะ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะเพื่อมาช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นปัญหาหรือทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็ดูราบรื่นขึ้นเพียงแต่ว่านะคุณต้องพยายามด้วยตัวเองก่อนนะคะนะถ้าเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมที่จะอวยพรอวยชัยนะให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในสิ่งที่ทำเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีอิสระนะในการทำสิ่งต่างๆอาจจะด้วยคุณมีประสบการณ์ชีวิตที่มากขึ้นนะบางท่านที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทรับเงินเป็นเงินเดือนก็อาจจะถึงคราวที่คุณอยากจะออกมาทำกิจการของตัวเองก็ได้นะได้เป็นนายตัวเองการเริ่มต้นใหม่มันก็อาจจะดูยากหน่อยแต่ว่าสิ่งนั้นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เป็นช่วงที่คุณจะได้ใช้ความคิดแบบ ที่คุณอยากจะทำนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำก็มีโอกาสที่จะลงมือทำได้ดีอะไรที่มันเคยไม่กล้าทำในอดีตนะดูคุณจะมีความกล้ามากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งที่โดดเด่นนะอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละนะคะเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะจากการใช้ความรู้ความสามารถจากความขยันความเพียรพยายามตั้งใจของคุณนั่นเองนะถ้าคุณขี้เกียจไม่มีเงินเข้ามานะคะนะดังนั้นถ้าอยากได้อะไรก็ขอให้ลงมือทำคุณก็จะได้สิ่งนั้นนะหรือได้เงินจากการลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้นะเป็นเงินลงทุนที่คุณอาจจะวางแผนมาดีแล้วแล้วก็ลงทุนกับสิ่งที่มันจะสร้างกำไรที่ดีในอนาคตนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณอยากจะลงทุนกับสิ่งที่มันจะสร้างผลตอบแทนที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้แต่ว่าจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้นะก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนถ้าทำในสิ่งที่คุณมีความรู้มีความถนัดนะผล คุณก็จะได้ผลกำไรที่ดีแต่ว่าถ้าทำตามคำเชิญชวนของคนอื่นคุณไม่ได้มีความรู้กับสิ่งนั้นเลยนะคะนะก็อาจจะเกิดความเสี่ยงได้ดังนั้นก็อยากจะให้ศึกษาหาข้อมูลนะคิดพิจารณาให้ดีด้วยความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้แต่ก็ต้อง มีการศึกษาหาข้อมูลมาก่อนก็จะเป็นผลดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นนะอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของมรดกตกทอด เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ บางท่านนะอาจจะมีการวางแผนซื้อบ้านนะซื้อที่ดิน ซื้อคอนโด มีการยกย้ายที่อยู่อาศัยใหม่เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะถ้าไม่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเรา ก็อาจจะได้มาในรูปแบบของมรดกตกทอดนะสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นหรืออาจจะเป็นรถก็ได้นะคะนะมี รถที่อาจจะสืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่นะที่ให้คุณเอาไว้ใช้ไปทำงานนะคะนะบางทีไม่ต้องซื้อเองก็จะมีคนคอยให้เราก็ได้นะคะ ก็โดดเด่นมากๆเรื่องของมรดกตกทอด หรือบางท่านอาจจะไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะคะ ได้ไป ทำงานกับคนในครอบครัวทำงานกับในกลุ่มญาตินะที่อาจจะที่จะมีการช่วยเหลือนะซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะเนี่ยมีไพ่ชาริออตด้วย หรือบางท่านนะคะที่มีแผนอยากจะซื้อรถคันใหม่นะก็มีโอกาสที่จะได้แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางที่จะมีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่ามีชาริออตด้วยแล้วก็มีไพ่พระพิฆเนศนะคะไพ่ World นะขึ้นมาประกบ2ใบเลยนะคะก็โดดเด่นเรื่องของการเดินทางเรื่องของยานพาหนะนะถ้าไม่เดินทางบ่อยก็จะได้เป็นเหมือนรถคันใหม่ก็ได้นะเพื่อมาทำมาหากินหรือเพื่อมาทำให้เราสุขสบายมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อบอกอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือการจะ ทำอะไรก็ตามนะก็ขอให้มีความอดทนพยายามนะคะนะความสำเร็จมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยดังนั้นนะอย่าใจร้อนค่อยๆทำไปทีเล็กทีละน้อยความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้แม้มันอาจจะเหนื่อยบ้างท้อบ้างหรือหมดพลังในการใช้ชีวิตนะคะก็ขอให้พยายาม ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองนะคะสุดท้ายนะปิดท้ายด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ generosity นะการแบ่งปันการช่วยเหลือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันคือเราอยู่ในสังคมที่มีผู้คนหลากหลายนะคะนะเราก็ต้องมีการช่วยเหลือกันแบ่งปันกันการช่วยเหลือคนอื่นก็ตามนะเราไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเสมอไปนะคะอาจจะเป็นการให้โอกาสให้ความรู้นะหรือเป็นการให้กำลังใจที่ดีก็ได้นะคะนะเป็นราศีที่ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้แต่ว่าการจะช่วยเหลือใครก็ save นะความปลอดภัยตัวเองด้วยอย่าช่วยเหลือใครเกินตัวเดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะหรือนะเป็นตัวคุณเองที่จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีมีคนมาช่วยเหลือเรา support เรานะดีกับเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไป การรู้จักบุญคุณคนมีสัมมาคารวะไปมาลาไหว้ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตาเพิ่มมากขึ้นนะคะ และนี่ก็คือนะคำทำนายสำหรับชาวราศีเมถุน ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kanda Payakorn นะก็ฝากกดติดตามด้วย ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ มีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองทุกๆท่านด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ